สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลวันนี้กับเกม Diablo Immortal ก็เปิดให้บริการในไทยกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ และก็ปริศนาที่คนส่วนใหญ่เจอก็คือ การจุดไฟ 9 ดวงในห้อง
This tablet holds one of the runes.
สมุดของโซตันคู
It's some form of
วันนี้ผมก็จะมาแสดงวิธีการแก้ปริศนาอันนี้นะครับ เริ่มต้นให้เราจุดไฟที่มุมทั้ง 4 อันก่อน นี่ครับจุดไฟที่มุมอันที่ 1 จุดไฟที่มุมที่ 2 แล้วก็ไปจุดไฟที่มุมที่ 3 แล้วก็มาจุดไฟที่มุมอันที่ 4 จากนั้นให้ไปจุดไฟอันตรงกลางนะครับ นี่พอกดอันตรงกลางอันนี้ ปุ๊บไฟก็จะติดทั้ง 9 ดวง แก้ปริศนาได้แล้วไม่ยากเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะมีเคล็ดลับดีๆของเกม Diablo Immortal และก็เกมอื่นๆที่น่าสนใจมาให้เรื่อยๆนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ